เราคลอดพร้อม
หา
เห็นเมื่อกี้พูดว่าปีหน้าไงถ้ามันได้ก็คือจับมือกันท้องแล้วคลอดพร้อมกัน
อ่าอุ้ย
ว้าว
จริง
เขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้จริง
เขาบอกเขาอยากท้องพร้อม
พี่ไม่เคยโกหกย่า
เขาอยากท้องพร้อมย่า
ใช่เขาบอกว่าเคยแกล้งๆคุยกัน ว่าเดี๋ยวเราท้องพร้อมกันเราคลอดพร้อมกันแต่เราไม่ดองกัน
อ๋อโอเคโอเคนึกออก
เนาะ
ย่าตกใจนึกว่าข่าว fake news
ไม่ไม่ไม่ค่ะ เคยคุยกันจริง ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นคนสุดท้ายที่ยังไม่ได้แต่งในแก๊งอ่ะ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตกเทรนด์นิดหน่อย <laughs> ก็เลยคิดว่า โอ้ถ้าได้ก็ดีไม่อยากเป็นแบบสันโดษอยู่คนเดียวที่ยังไม่ได้ท้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีลูก
ก็เหมือนอยากไปพร้อมๆเพื่อน
แต่ว่าฉันยังไม่พร้อมอะ <laughs> คุยกับณเดชน์เรื่อยๆค่ะ เรื่องนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันเป็นคำถามที่เราตอบกันไม่ได้ เหมือนมันเป็น feeling ว่าเมื่อไหร่ที่แบบมองตาแล้วกันแล้วก็แบบ เอาเลย พร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึง เอาเลย
ไม่ไม่ไม่หมายความว่า like
หมายถึงแต่ง
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ใช่เรื่องแต่งอะแต่งแน่นอนค่ะ
ท้องพร้อมกันหมายถึงท้อง
ไม่ได้แต่งต้นปีหน้านะ หนูแต่งแบบเกือบกลางปีแล้วนะ
อ๋อ มาถึงกลางปีหน้า
เอาอีกแล้ว
ใช่กลางปีหน้า
กลางปีหน้ากลางปีหน้าคือหมายว่าจะไม่ให้ลูกมาเป็นแฟนกันแต่
คิมไม่ขำๆ สมมติว่าเธอมีลูกชายฉันมีลูกสาวอะดองกันเพราะว่าพ่อแม่สนิทกัน
เอามากัน
ทำไมอ่ะทำไมดองกันไม่ได้ล่ะ
เหมือนในละครไงเหมือนในละคร
เขาบอกสงสารลูก
หา
ได้คิดว่าดองกันได้ไหมหมายถึงอ่ะ
คอยดูนะ ฉันจะจับลูกพวกเราให้เป็นแฟนกัน
ถ้าเรามีลูกสาวเราเรียก
กีดกันไม่ได้นะ
อืม
โอเค
ค่ะ
ว่าเราจะจับมือกันท้องแล้วคลอดพร้อม
หา
เมื่อกี้พูดว่าปีหน้าไงถ้ามันได้ก็คือจับมือกันท้องแล้วคลอดพร้อมกัน
ว้าว
จริง
เขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้จริง
เขาบอกเขาอยาก
พี่ไม่เคยโกหกย่า
เขาอยากท้องพร้อมย่า
ใช่เขาบอกว่าเคยแกล้งๆคุยกัน ว่าเดี๋ยวเราท้องพร้อมกันเราคลอดพร้อมกันแต่เราไม่ดองกัน
อ๋อโอเคโอเคนึกออก
ย่าตกใจนึกว่าข่าว fake news
ไม่ไม่ไม่ค่ะ เคยคุยกันจริง ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นคนสุดท้ายที่ยังไม่ได้แต่งในแก๊งอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตกเทรนด์นิดหน่อย <laughs> ก็เลยคิดว่า โอ้ถ้าได้ก็ดีไม่อยากเป็นแบบสันโดษอยู่คนเดียวที่ยังไม่ได้ท้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีลูก
ก็เหมือนอยากไปพร้อมๆเพื่อน
แต่ว่าฉันยังไม่พร้อมอะ <laughs>
ตอนนั้นมันอารมณ์ไหนที่รู้สึกว่าอยู่ดีก็มี topic นี้ขึ้นมาว่าเธอ
ต้องมาคุยกันเรื่องนี้
เพราะว่าเอาจริงๆมันคือคำถามที่ทุกคนถามทุกที่ที่ไปอะค่ะ ว่าอะไรเมื่อไหร่จะมีน้องเมื่อไหร่
เอาเรื่อง
อือฮึ
ของเราน่าจะเป็นเมื่อไหร่แต่งก่อนนะ
เหมือนเขาข้ามมานั้นไปแล้วอะค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะ
เขาบอกว่ามองอนาคตร่วมกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างแต่งใกล้ๆกัน
ใช่เพราะว่าแบบมั่นมาเกือบจะ2 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เลยข้ามอันนั้นไปเลย ก็ คุยกับณเดชน์เรื่อยๆค่ะ เรื่องนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันเป็นคำถามที่เราตอบกันไม่ได้ เหมือนมันเป็น feeling ว่าเมื่อไหร่ที่แบบมองตาแล้วกันแล้วก็แบบ เอาเลย พร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึง เอาเลย
ไม่ไม่ไม่หมายความว่า like
หมายถึงแต่ง
ไม่
ท้องพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่เรื่องแต่งอะแต่งแน่นอนค่ะ
แสดงว่าตอนที่คุณกับคุยกับคิมมันมีภาพนั้นอยู่แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเดินชั้นสี่ไปแผนกเด็กด้วยกันไปนู่นไปนี่ด้วยกัน
ก็มีค่ะแต่ว่าเหมือนแบบย่ากับณเดชน์ยังไม่ได้แบบตกลงกันว่าเมื่อไหร่เหมือนมันยังไม่แบบคลิกว่าจะ ตอนนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็ไม่ติดใช่ไหมถ้าแบบว่าแต่งต้นปีหน้าแล้วท้องกันกลางปีหน้า
แต่หนูไม่ได้แต่งต้นปีหน้านะหนูแต่งแบบเกือบกลางปีแล้วนะ
มาถึงกลางปีหน้า
ใช่กลางปีหน้า
กลางปีหน้า
ณเดชน์พูดยังคะ
ยะ no หลังเกือบครึ่งปีแน่นอนค่ะ
ปีหน้าเลยกลางปีไปแล้วครึ่งปี
ใช่ใช่ใช่
แต่เพื่อนเขาบอกว่าเขาออกตัวเลยนะเขา
ไม่ดองกัน
ไม่ดองกับย่านะ
ไม่ดองแปลว่าอะไรอะคะ
ถ้ามีลูกลูกจะไม่ดองกันลูกจะไม่จับคู่กัน
เขาบอกว่าดูแม่ด้วยดูพ่อด้วยเขากลัว
คือหมายว่าจะไม่ให้ลูกมาเป็นแฟนกัน
สมมติว่าเธอมีลูกชายฉันมีลูกสาวอะดองกันเพราะว่าพ่อแม่สนิทกัน
ทำไมอ่ะทำไมดองกันไม่ได้ล่ะ
เหมือนในละครไงเหมือนในละคร
เขาบอกสงสารลูก
ได้คิดว่าดองกันได้ไหมหมายถึง
เออ
คอยดูนะ ฉันจะจับลูกพวกเราให้เป็นแฟนกัน
ถ้าเรามีลูกสาวเราเรียกสินสอดได้เยอะนะ
ใช่
คำนวณอยู่แล้ว
คำนวณแล้วจะเอาลูกสาวหรือลูกชายดี
แสดงว่าย่าก็ไม่
ย่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องสินสอดค่ะ
คือเรื่องอะไรลูก
ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสินสอด
สมมติถ้าอนาคตเด็กรักกันเราก็รู้สึกว่าสนับสนุน
โอ้ยมันคิดไปไกลมากเลยค่ะ มันไกลเกินมันไกลเกินอ่ะ
แต่ดูสายตาย่าดูมีภาพในหัวหมดแล้ว
ใช่
จะให้ดองกันคอยดู ซื้อบ้านติดกันเลย
ละครจริง
สองตระกูลเจอกัน
กีดกันไม่ได้นะ
อืม
โอเค
ค่ะ
อาพี่ย่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการที่ต้องมาดูแลน้อง60 คนของชีวิตเขาฝากไว้ที่เรา
เอาจริงๆอะค่ะ เหมือนแบบย่าเข้ามาด้วยโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนแบบเพราะว่าไม่เคยสัมผัส แบบบรรยากาศแบบนี้มาก่อนก็เลยเข้ามาแบบโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากค่ะ แต่ว่าตั้งแต่วันแรกอะรู้สึกว่าแบบ อยากติดตามชีวิตของ 60 คนมากๆมากๆมากๆไปแล้วเลยค่ะก็บ่งบอกถึงเสน่ห์ที่เขามีกันมันแบบ มันเยอะจริง ๆ ก็เลยรู้สึกประทับใจ เพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะแบบว้าวกันขนาดนี้
พลังความสดใหม่ของหนุ่มๆเขาแบบแรงมาก
หนูว่าย่าเอาจริงๆนะย่ารู้สึกว่าเหมือนแบบเขาเข้ามาในรายการช่วงด้วยเหมือนแบบความตั้งใจว่าอยากได้จริงๆอะค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าโห there's a lot of passion on stage ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึก ดีใจมากๆที่รับทำหน้าที่ mentor ค่ะ
พี่ย่ามีความกดดันไหมกับการทำหน้าที่ mentor ครั้งแรกในชีวิต
กดดันเพราะว่าเอาจริงๆอะเราเต้นกับร้องมากไม่ได้ ก็เลยตอนที่บอกคอมเมนต์เยอะอะก็จะคำนึงว่าแบบโอ้เธอก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็รู้สึกว่ามีอะไรแนะนำเยอะพอสมควรค่ะอือฮึ
ใน part ของการแสดงสำหรับพี่ย่า
ใน part ย่ารู้สึกว่าเอาจริงๆแบบคำว่าเหมือนแบบศิลปินนะคะมันก็ หน้าที่มันอาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าโดยรวมอะมันคือเรื่องของเสน่ห์ค่ะก็เลยเหมือนแบบ พยายามช่วยให้เขาหาสิ่งที่มันทำให้เขาดูแบบโอ้โฮดึงดูดสุดๆไปเลยอะไรอย่างงี้
แต่มวลโดยรวมเหมือนพี่ย่ามีความสุขในการทำงานนะ
มีความสุข ค่ะ
ทำไมมีความสุขขนาดนี้พี่ย่า
หล่อ <laughs> นะคะ
เลย คำเดียวเลย
เท่ากับหลอก
หล่อแล้วก็แบบก็อย่างที่บอกอะค่ะบางคนอาจจะแบบถ้าพูดตรงๆนะคะอาจจะไม่ได้ตรงสเปกเราขนาดนั้นแบบเราชอบแบบ
เออ แบบไหน
กล้ามๆแบบคิ้วใหญ่ๆ
อ๋อ
แบบพี่ณเดชน์เหรอ
แบบฝรั่งฝรั่งนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบ
แบบพี่ณเดชน์
คำว่าสเปกมันกระเด็นออกไปจากหัวไปเลยใช่ค่ะเพราะว่าเขามีความสามารถกันน่ะแล้วมันน่ารักไปหมดเลยค่ะอือฮึก็เลยรู้สึก
อ๋อแซมพอนั่งเก้าอี้เสร็จ
สนุกดี
แล้วพอเรานั่งดูเขารู้สึกไงว่าเด็กสมัยนี้เขาเก่งแบบ
อืม เด็กสมัยนี้เก่งค่ะเพราะว่า มันมีตัวอย่างเยอะค่ะเหมือนแบบคำว่า idol หรือว่าแบบศิลปินตอนนี้เป็นเยอะแล้วทุกคนเป็นคุณภาพหมดเลยก็เลยเหมือนเขามีแรงบันดาลใจที่ดีและมันล้นหลามจริงๆค่ะแบบการที่เรามี Social Media มันแบบ interconnect พวกเรากันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเด็กสมัยนี้เก่งมากๆเขามีตัวอย่างที่เขาเหมือนแบบ look up to แล้วเขาทำตามได้แบบเป็นตัวเองได้ดีชอบอือฮึ
อย่างเวลาเม้นน้องๆถ้าเม้นตรงไปแล้วน้องๆมีน้ำตาเรา
เออ
รู้สึกไงกับซีนนั้นรู้สึกว่าเราจะไปกับน้องไหมหรือว่าแบบ
สะเทือนใจไหม
ทุกคนชอบแซวว่าเหมือนแบบย่าจะเป็นคนพูดตรงแล้วก็ตบท้ายด้วยรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็
อ่า
ใครบอกว่าผู้ชายเขาไม่อ่อนไหว เขาก็มีเสียน้ำตากันพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยนะคะ
เจอกี่เทปแล้วค่ะเทปที่มีน้ำตา
ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมอะเกือบทุกอันค่ะ
อ่ะแล้วในสี่คนที่เหลือใครเป็นคนคอมเมนต์ตรงจนแบบน้องแบบ
<laughs> อืมย่าว่าไม่มีใครร้องไห้เพราะว่าคำพูดของเราอะค่ะเหมือนแบบน้องว่าเดี๋ยว spoil แต่ว่าเขาตั้งใจกันมากๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าใครแบบว่าพูดโหดหรือว่าตรงแบบจนทำให้เขาเสียน้ำใจแน่นอนค่ะทุกคนอยู่ mentor ทั้ง5คนที่นั่งอยู่อะเขาพูดเพื่อที่จะให้เขาทำให้พรุ่งนี้ดีขึ้นแน่นอนอือฮึ
อย่างเมื่อกี้บอกเราปักเมนแล้วว่าจะเป็นคนไหนทำไมเราถึงชูดคนนี้เขามีเสน่ห์ตรงไหน
ถึงเขาจะเต้นผิดบางครั้งเราก็ให้อภัยเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดาแล้วเนี่ยเริ่มเดาแล้วพี่ย่าเนี่ยเป็นใคร
อืม จริงๆมีหลายคนที่ย่ารู้สึกว่าแบบ you gonna go far แน่นอนอะมีหลายคนหลายคนเลยค่ะแล้วแต่คนจะแบบปักหมุดมากกว่าว่าชอบแบบไหน
อ่า
อ่ะให้ย่าฝากจะได้เห็นอะไรใน
ความพิเศษอะไรบ้าง performance show อะไรตอนนั้น
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับช่วง Asia Season 2 นะคะ ย่ารู้สึกว่า มันครบรสเต็มไปหมดเลย สนุกมากๆในฐานะคนที่ได้ดูและเห็นการพัฒนาของน้องๆ ในอาทิตย์ในช่วงเวลาที่อาจจะสั้นนิดนึงนะคะ ยังรู้สึกว่าแบบโอ้โหน่าติดตามมากมากมากอันนี้พูดจากใจจริง ก็อยากให้ทุกคนเห็น journey ของน้องๆไปด้วยกันนะคะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ